อา กิ๊บสีเงิน ฉันอยากรู้ว่าเธอต้องการจะทำร้ายฉันเพื่ออะไร
อย่าเข้ามาใกล้นะ นี่ไม่ใช่กิ๊บเงินปกติ นี่คือ เอ๋
มันคืออะไร ทำไมถึงหยุดพูดล่ะ
ฉันตาฝาดหรือเปล่า ทำไมกิ๊บผมมันกะพริบ ไม่ใช่ว่าแวมไพร์กลัวเหล็กเงินหรอ
เธอคิดว่าฉันเป็นเช่นเดียวกับพวกเขาเหรอ
แล้วคุณล่ะเป็น
ปิ่นปักผมอันนี้เป็นของฉันแล้ว
ไม่ นี่เป็นสิ่งเดียวของฉันก่อนที่แม่จะจากไป
เธอสามารถมาเอากับฉันได้ ฉันจะให้เธอตอนที่ตามฉันมา
ฉัน อ้า
เธอกำลังพยายามจะทำอะไรตอนนี้
ท้องฉัน ปวดท้อง ฉันน่าจะกินกระเทียมมากไป นี่คุณจะทำอะไร
ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล ปิดตาของเธอไว้ซะล่ะ
ปิดตาอะไร ฮะ อย่าบอกนะว่า
<laughs> เจ้าเด็กโง่
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย